ทุกคนเจออันนี้ในเซเว่นซูเฟ่เค้ก คือซื้อมาเพราะชื่อเลยครับจำได้ว่าชื่อนี้เคยได้ยินในการ์ตูนญี่ปุ่น พวกการ์ตูนทำอาหารแบบทำขนมหวานที่มันดูหรูหราดูแบบยุโรปยุโรปอะไรเงี้ย ชื่อว่าซูเฟ่ <laughs> พอเห็นชื่อนี้ก็เลยอยากลองกินครับ อ่ะ เปิดออกมาปุ๊บ นี่ มันดูเป็นแบบคัสตาร์ดคัสตาร์ดนะครับ แล้วซูมเนื้อดูใกล้ๆอ่ะ มันเหมือนจะเป็นสังขยาเลยนะมากินเลยดีกว่า เฮ้ย อู้ โอ้โห กินปะกินเลย อืม เป็นแป้งแป้งครับ แต่มันนุ่ม แล้วก็รสพุดดิ้งคาราเมลชัดมาก อ๋อ ข้างล่างเป็นพุดดิ้ง ข้างบนเป็นเค้กครับ กิน อื้อหือพุดดิ้งแบบละลายเลย ก็คือชั้นบนเนี่ยเขาเรียกซูเฟ่เค้ก แล้วก็มีวิปครีมมากั้น ส่วนชั้นล่างเป็นพุดดิ้งทั่วไป อ่า อืมหมดแล้ว หวานเจี๊ยบ ก็สรุปซูเฟ่คือเค้กที่มันนุ่มๆอะนะ แค่นั้นแหละ